พลิกธุรกิจเลย คือจากแต่ก่อนอะวันหนึ่งอะเราลุ้นมากว่าแบบคนไข้จะถึงห้าคนไหมอะไรแบบนี้ทุกวันนี้แบบขนาดวันธรรมดามันก็ยี่สิบคนขึ้นแล้วก็แบบเก้าอี้นั่งมันก็ไม่พอมันเปลี่ยนไปมากๆจากคลินิกที่แบบเป็นหมอเด็กๆเนาะเป็นหมอเด็กน้อยที่แบบไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้มีใครไว้ใจที่จะเข้ามาใช้บริการค่ะทุกวันนี้ก็มีการบอกต่อมากขึ้นแล้วก็มีคนเข้ามาปรึกษาแล้วก็มาใช้บริการที่คลินิกมากขึ้นนะคะ ฝ้ายนะคะตอนนี้ก็เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลรัฐค่ะแต่ว่ามีธุรกิจคลินิกเป็นงานเสริมจากงานประจำค่ะ เรารู้สึกว่าธุรกิจคลินิกของเรามันยังไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในต่างจังหวัดเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเป็นหมอที่อายุมากกว่าเคยทำธุรกิจคลินิกมานานกว่าอย่างเงี้ยก็จะได้เปรียบใช่ไหมคะทีนี้เราแบบเป็นหมอที่อายุค่อนข้างน้อยแบบอาจจะเพิ่งเรียนจบมาได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเชื่อถือของคนไข้มันก็น้อยอย่างเงี้ยค่ะก็เคยมีพี่หมอคนนึงเขาบอกว่าเออแบบถ้าสมมติเพิ่งเริ่มเปิดธุรกิจคลินิกใหม่เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานานแบบเป็นแบบหลายสิบแบบเหมือนเป็นสิบปีอะค่ะในการที่จะแบบทำให้ชื่อเสียงแบบเป็นที่รู้จักแล้วก็มีคนแบบเชื่อใจกล้าเข้ามาใช้บริการนะคะเพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพเนาะมันก็ต้องการแบบความไว้ใจแล้วก็ความเชื่อใจค่อนข้างมากอะค่ะทีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคงรอถึงสิบปีไม่ไหวมันนานเกินไปเราก็คิดว่าแล้วมันจะมีทางไหนบ้างที่จะทำให้แบบระยะเวลาตรงนั้นอะมันเหมือนแบบย่นเข้ามา อืมก็เลยตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วก็คิดว่าออนไลน์มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียน โอ ที โอ กับพี่เอค่ะเหมือนพี่เอปล่อยคอร์สใหม่ออกมาที่แบบมันไม่ได้แค่เรียนกับวิดีโอแต่ว่าเหมือนเราแบบเรียนไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็มันมีแบบเหมือน activity ในกลุ่มซึ่งมันสดใหม่อยู่ตลอดไม่ใช่แค่แบบเราไปดูย้อนหลังก็เลยรู้สึกว่ามันคงถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะแบบต้องแบบเข้ามาเรียนอย่างเงี้ยค่ะมันมีคำนึงที่พี่เอพูดคือแบบถ้าสมมติว่าเรียนแล้วไม่แบบประทับใจหรือว่าคิดว่ามันไม่ตอบโจทย์อะคือแบบขอเงินพี่เอคืนได้เลยโดยที่แบบพี่เอจะไม่ถามเหตุผลสักคำเลยซึ่งมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบการันตีให้เรามั่นใจว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะดีจริงๆแหละไม่งั้นเขาก็คงแบบไม่ offer choice แบบขนาดนี้ให้เราค่ะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปเรียนแล้วมันไม่ดีจริงๆอ่ะ เราก็คงจะแบบเฟดออกมาได้โดยที่แบบได้เงินคืนอะไรแบบนี้แต่แบบพอเข้าไปเรียนแล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆแบบว่าแล้วเราก็คงไม่ได้อยากจะขอเงินคืนเพราะว่าเนื้อหาในคอร์สมันแบบคุ้มค่าจริงๆนะคะ สิ่งที่พี่เอสอนนะมันเป็นสิ่งที่ เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่ทันได้ฉุกคิดหรือว่านำเอามาใช้ แต่พี่เอเหมือนแบบเป็นติวเตอร์ที่แบบคอยขีดไฮไลท์ว่าแบบตรงนี้แบบสำคัญนะ ต้องทำตรงนี้แบบต้องแบบอ่านนะ ต้องเอามาทำนะ คือเหมือนแบบว่ามีโค้ชคอยแบบติวให้เราแล้วก็ให้เราแบบเล็งเห็นว่าจุดไหนที่สำคัญเราต้องนำมาใช้อะค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้แบบแทนที่เราจะต้องแบบใช้เวลานานในการอ่านหนังสือเล่มนึงในการที่จะแบบว่าสอบให้ได้อย่างเงี้ย มันก็จะใช้เวลาสั้นลงเพราะว่ามันเหมือนมีคนมาคอยไฮไลท์ให้เราแล้วค่ะ แล้วก็เนื้อหาที่พี่เอสอนเนี่ย คือทำตามทุกอย่างถึงแม้ว่าจะไม่เคยส่งการบ้านเลย แต่ว่าที่พี่เอสอนคือแบบว่าหยิบมาทำตลอด แล้วก็แบบว่าเรียนทุกบทที่พี่เอสอนจริงๆค่ะ แต่ว่าบทที่เหมือนแบบมันเปลี่ยนชีวิตน่าจะเป็นบทเรื่อง testimonial ค่ะ คือเหมือนจริงๆก่อนหน้านี้เราก็รู้แหละว่า testimonial มันสำคัญ แต่ว่าเรารู้สึกแบบไม่ค่อยอยากจะไปขอร้องคนไข้ว่าแบบเอ้ยให้ testimonial เราหน่อยอะไรแบบเนี้ย คือเหมือนพี่เอสอนบทเนี้ยเราก็เหมือนกลับมาเห็นความสำคัญอีกครั้งว่าจริงๆแล้วว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจลงเรียนคอร์สพี่เอเนี่ยมันก็เป็นเพราะ testimonial ด้วยนะ แล้วก็เวลาที่เราจะไปซื้ออะไรหรือว่าไปใช้บริการอะไรเนี่ย คือเราก็ดูรีวิวก่อนตลอดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบทำให้คนไข้แบบเชื่อใจแล้วก็อยากที่จะมาใช้บริการที่คลินิกของเราค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเริ่มแบบขอ testimonial คนไข้ด้วย mindset ที่แบบเปลี่ยนไปจากเดิม คือเราไม่ได้คิดแค่ว่าเราไปขอ แต่เราคิดว่าอยากให้เขาแบบได้แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกับคนอื่นๆ ว่าแบบเขาได้มาค้นพบแบบแนวทางการรักษาที่มันดีแล้วมันทำให้เขาหายนะ คือเหมือนพี่เอพูดอยู่คำนึงว่าอย่าคิดว่าเราไปร้องขอเขา แต่เหมือนคิดว่าแบบอันนี้มันเป็นการเหมือนแค่ให้เขาแบบแชร์ประสบการณ์บอกเล่าสิ่งดีๆให้คนอื่นฟัง เหมือนแบบว่าแบ่งปันกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เปลี่ยน mindset ตรงนี้ไป มันก็เลยทำให้เราแบบขอ testimonial กับคนไข้มากขึ้น แล้วก็สิ่งที่แบบทำให้ประหลาดใจมากคือจริงๆแล้วอ่ะคนไข้ทุกคนอ่ะเขายินดีให้เรานะ คือไม่เคยมีใครปฏิเสธเลย แล้วก็เหมือนหลายครั้งที่แบบเราเห็นคนไข้แบบยิ้มดีใจ แล้วก็แบบเขาเหมือนแบบเต็มใจมากๆที่จะถ่ายวิดีโอให้เราถูกไหมแบบเขาจะอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบผู้ประกอบธุรกิจทุกคนควรจะต้องทำนะ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะคือก็เลยเอาพวก testimonial เหล่านี้มาตัดเป็นคลิปอะค่ะ แล้วก็ยิง ad ออกไปพลิกธุรกิจเลย คือจากแต่ก่อนอะวันหนึ่งอะเราลุ้นมากว่าแบบคนไข้จะถึงห้าคนไหมอะไรแบบนี้ในวันธรรมดาหรือว่าถ้าในเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะลุ้นว่าเออมันจะแบบเกินสิบคนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้แบบขนาดวันธรรมดาคือมันก็ยี่สิบคนขึ้น แล้วก็แบบเก้าอี้นั่งมันก็ไม่พอ คือเราก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากๆจากคลินิกที่แบบเป็นหมอเด็กๆเนาะ เป็นหมอเด็กน้อยที่แบบไม่ค่อยมีคนรู้จัก แล้วก็แบบอาจจะไม่ได้มีใครไว้ใจที่จะเข้ามาใช้บริการค่ะ ทุกวันนี้ก็มีการบอกต่อมากขึ้น แล้วก็มีคนเข้ามาปรึกษา แล้วก็มาใช้บริการที่คลินิกมากขึ้นนะคะ บางครั้งเรารู้สึกว่าเรารู้แล้ว หรือว่าเราไปแบบอ่านหนังสือเอาก็ได้ แต่ว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้รู้หรอก เราอาจจะรู้ไม่ได้แบบไม่ได้มากพอค่ะ การแบบเราเข้ามาเรียนอ่ะ ได้เหมือนกับเหมือนเราใช้ประสบการณ์ที่พี่เอแบบสั่งสมมาบายพาสไปสู่แบบความสำเร็จได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่คุ้มนะ มันอาจจะเป็นจำนวนเงินที่มาก ถ้าเราเอาไปเทียบกับของอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าสำหรับความรู้เนี้ยมันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอด แล้วมันก็อาจจะเป็นความรู้ที่เหมือนพลิกชีวิตของเราอะคือมันอาจจะทำให้เราเหมือนจ้ำไปอีกจุดจุดหนึ่งได้โดยที่แบบอาศัยแบบเงินแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวดีกว่าเราเอาเงินตัวนี้ไปเสียกับความไม่รู้ในการแบบยิงแอดไปเรื่อยๆ ราคาแพงหรือว่าไปจ่ายค่าเอเจนซี่ในการเข้ามาทำคอนเทนต์หรือว่าโฆษณาให้เราค่ะ ซึ่งตัวเองเคยจ่ายมาแล้ว สองหมื่นห้าพัน ไม่ได้อะไรเลย คือแบบรู้สึกว่าจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงมาเรียนกับพี่เอเนี่ยแบบได้ความคุ้มค่ากลับมามากมาย แล้วมันทำให้เหมือนแบบไปถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตไปสู่แบบสิ่งที่เราแบบฝันว่าอยากจะมีแบบนี้จริงๆอะค่ะ ก็อยากให้รีบเข้ามาเรียนกันนะคะ จริงๆอะอยากจะขอบคุณพี่เอแล้วก็พี่อั๋นมากเลยค่ะ จริงๆตั้งใจจะอัดวิดีโอให้ตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาสักทีอะค่ะ ก็เลยวันนี้น่าจะมีโอกาสได้ขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นคลินิกลดปวดโดยไม่ผ่าตัดนะคะ เป็นคลินิกเฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ ก็สามารถติดตามทางเพจคลินิกได้ที่เพจคลินิกแพทย์หญิงธัญญกมลค่ะ